คิดป่ะว่าคิดไหม
คิดอะไรอ่ะ
คิดกับเขาเกินเพื่อนไหม
ไม่ครับตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันตอนนี้เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนเลย แสดงว่าตอนนั้นไม่ได้คิดเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
ถ้ามันไปเชียงใหม่คนเดียวขนาดนั้นอะ
ไม่ผมเที่ยวคนเดียวอยู่แล้วไปแบบ
อ๋อ คือ
นี่
คือแค่เพื่อนไปเราถึงเล่นใหญ่ทั้งวันเกิดสงกรานต์ก็ไปไหว้แม่เขาอ่ะ
อ๋อ ก็เพื่อนไงเราก็ทำได้ทุกอย่างไม่ใช่เหรอ
คุณแจ๊กกะลีนน่ะเหรอ
ใช่คุณแจ็คกี้ใช่ไหม
เออใช่ทำไมคุณถึงไปเล่นใหญ่ใส่เขาชอบเขาหรือเปล่าจีบเขางี้ป่ะ
ไม่ก็คืออย่างวันสงกรานต์เนี่ยเราไปเที่ยวเชียงใหม่เพราะว่าเขาชวนไปแล้วเขาก็เลยบอกว่างั้นก็ไปนอนที่บ้าน
อืม
อืม
แต่ว่าก็อาจจะต้องมีพิธีแบบการไหว้แม่นิดนึงเพราะว่าแม่เขาอ่ะไม่ค่อยให้แบบใครเข้าบ้านเขา
อ๋อ
คือถ้าจะไปบ้านเขาเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องใหญ่ว่าแบบต้องเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆหรือว่าต้องเป็นคนที่สำคัญจริงๆอะไรเงี้ย
เลิศ แล้วเขาไปกี่คน
อ่า
ไปมีแค่ผมไปคนเดียว
อ่า
อ๋อชวนไปคนเดียวเหรอ
ทริปนั้น ใช่แล้วก็แต่ว่ามีเพื่อนเขาอะอยู่ที่เชียงใหม่อยู่แล้วเป็นแบบเด็กเชียงใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราอะไปนอนบ้านเขาคนเดียว
อืม เออ
เอ้ย
เฮ้ยน้องจอกอเนี่ยนะ
ใช่ก็นอนในบ้านเลยแต่ว่าเป็นบ้านข้างหน้าบ้านรับแขกคือบ้านเขาจะเป็นสวนไง
อ่า
แล้วก็จะแบบทางมันจะเป็นผืน เขาเรียกว่าอะไร แปลนบ้านจะเป็นแนวลึกอะไรเงี้ยลึกเข้าไปแล้วก็จะเป็นสวนเข้าไปจนถึงตัว
อืมอืม
แต่ก็แปลกที่คุณไปคนเดียว
บ้าน ก็น่าจะสิ
ใช่
คือตอนนั้นก็จำไม่ได้ว่าทำไมถึงตกลงปรงใจว่าแบบ
เออ
ไปก็ไปสงกรานต์ปีนี้อะไรเงี้ยพอมันมีภาพออกไปคนก็เลยคิดว่าอ๋อเนี่ยไปไหว้แม่หรือ
อืม
อืม
เปล่า
เออ
อ๋อคุณ
คิดป่ะว่าคิดไหม
คิดอะไรอ่ะ
คิดกับเขาเกินเพื่อนไหม
ไม่ครับตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันตอนนี้เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนเลย แสดงว่าตอนนั้นไม่ได้คิดเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อน
ถ้ามันไปเชียงใหม่คนเดียวขนาดนั้นอะ
ไม่ผมเที่ยวคนเดียวอยู่แล้วไปแบบ
อ๋อ คือ
นี่
เพื่อน
ไม่แต่มันภาพที่ออกมามันดูเหมือน
คนก็เลยแบบเฮ้ยหรือว่าปอมันจะแบบลุกแล้วอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ที่เราเนี่ยมาซื้อของขวัญวันเกิดให้เขาอีก
อ่า
เออ
คนก็เลย
ทำเกินเพื่อนอีกแล้ว
ที่มันเป็นข่าวก็คือซื้อกระเป๋าปาด้าให้ช่วงนั้นน่ะสนิทกันมากแล้วคือเราทำคอนเทนต์ด้วยกันลง YouTube อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า มันดูกระเป๋าใบนี้จังเลยแล้วก็ไม่ซื้อสักทีทั้งที่ตัวเองก็งานเยอะคือซื้อได้สบายๆอะไรเงี้ย
เออเออ
ก็เลยอ่ะซื้อให้เลยแล้วกันวันเกิดอะไรเงี้ยครับ
แล้วสเปคเราเป็นยังไงสเปคเราอ่ะ
อยากได้อะไรครับ สเปคเราเหรอจริงๆตอนนี้ไม่ได้มีว่าแบบจะต้องรูปร่างหน้าตาเป็นไงแล้วคือแค่คนที่เข้าใจความเป็นเราได้ก็หายากมากแล้วพี่
ทำไมเราเข้าใจยากยังไง
ผมว่าผมเป็นคนแบบมีโลกส่วนตัวสูงมากเลยอะขนาดที่ทำทุกอย่างคนเดียวไปเที่ยวต่างประเทศไปร้องคาราโอเกะ
คนเดียว
นั่งกินหมูกระทะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ปกติว่ะ
อันนี้มันหนักละ ไม่ปกติหนัก
ไม่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า ก็ไม่เห็นเป็นไรก็อยากกินหมูกระทะก็ขับออกไปกินหมูกระทะ
ร้องคาราโอเกะ
ร้องคาราโอเกะ
ไม่ใช่เราคาราโอเกะคนเดียวอ่ะมันแปลกอ่ะ
มันเป็น ไม่ค่อยเป็นไปได้นะ
เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ moment ที่มันต้อง joy ถูกป่ะ
ด้วยความที่เป็นนักร้องใช่ไหมแล้วเราอ่ะก็จะร้องเพลงแนวโจ๊ะโจ๊ะสนุกสนานแต่ว่าเราก็อยากร้องเพลงแบบเพราะๆซึ้งๆ
R&B
R&B บ้างไงพี่
เฮ้ยจริงๆเขาเสียงดีนะเว้ย
มันก็แบบคันอ่ะ
เอา
เราเคยฟังร้อง
เขาแชมป์อ่ะ
มันก็คันมันก็อยากร้องเราก็รู้สึกว่า
อืม
ไปไหนดีวะร้องที่บ้านมันก็ไม่มีไมค์ไม่มีลำโพงแบบดังๆมันก็ไม่สุดก็เลยอ่ะไปคาราโอเกะก็ได้แล้วก็นั่งร้อง
ใช้ชีวิตคนเดียวก็ได้
ถ้าเป็นแฟนก็จะงงนิดนึงอ่ะไปไหนอยู่คาราโอเกะกับใครอ่ะคนเดียววะ
คนเดียว
โกหกแล้ว
เอ็ก
ส่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่